มันจะมีเทอร์โบ สอง แบบนะของ Ford bi-turbo และ twin turbo เบรกเป็น electronic brake booster หรือว่าเบรกไฟฟ้าขับเองเบรกเองรักษาระยะห่างเอง ห้องเครื่องข้างหน้าสังเกตว่ามันจะโล่งมาก เพราะเป็นพัดลมไฟฟ้าโคลงกิจคือเวลาที่รถมีการเอียงไปออฟโรดน้ำข้างในเนี่ยจะไม่ไหลไปโดนวัสดุอื่นๆทำให้มันเกิดความเสียหาย หน้าเป็นตัว Hamer ตัวนี้เรดาร์เราใส่ให้ตรงนี้เรียบร้อย ไฟสูงไฟต่ำไฟมองข้างทาง โช้คเปลี่ยนเป็น Profender ปรับแปดระดับ ปีกนกเมื่อเราลดรถยกรถสูงขึ้นมาแล้วนะ ด้านบนเราพ่นสีให้ใหม่เป็นสีดำนะครับ เป็นที่เบรกสี่ล้อโช้คอยู่นอกแชสซีนะครับ เป็นแบรนด์เดียวที่โช้คอยู่นอกแชสซีไฟ ambient light นะครับ เราสามารถปิดได้ไฟสีฟ้าตรงขอบตรงประตู ฝั่งนี้ ยี่สิบเจ็ด องศา ฝั่งนี้ ยี่สิบสอง องศา ดึงเข้ามาอีก ให้มันขับสบายๆ สามารถเลือกออฟโรดได้เห็นปะเรากดเข้าไป พวงมาลัยเป็นไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย มันก็เลยเบา ขับ สี่ จะถูกเปลี่ยนมาให้เองอัตโนมัตินะครับ สวัสดีครับ ผม Max Car หนึ่งหกแปด นะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ YouTube Channel Max Car หนึ่งหกแปด ก่อนรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำงานด้วยนะครับ วันนี้ผมมารีวิวรถ Ford Ranger Next Gen สี่คูณสี่ นะครับ สำหรับใครที่รอ Stormtrak ไม่ไหวนะครับ แล้วก็อยากแต่งแบบว่า ออฟโรดเต็มพิกัดเลยนะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องเซนซงเซนเซอร์ถอยจอดอะไรอย่างงี้นะนะครับ มาที่รุ่นนี้เลย Wildtrak ขับเคลื่อนสี่ล้อท็อปเหมือนกันนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพัน เรามาดูเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ นี่เป็นไง เปิดฝามานะครับ นี่ข้างในห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องคันนี้ผมบอกก่อนเลยว่าเครื่องยนต์ สองพัน แรงม้า สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด เทอร์โบเป็นระบบ bi-turbo นะครับ ก่อนอื่นขอเท้าความเทอร์โบก่อน ลูกค้าชอบเข้าใจผิด มันจะมีเทอร์โบ สอง แบบนะของ Ford bi-turbo และ twin turbo twin turbo คืออยู่ใน Ford Ranger Raptor ถูกไหมครับ bi-turbo คืออยู่ในรถกระบะที่เป็นรหัส Ranger นะ ไม่ใช่ Raptor นะ bi กับ twin ทำงานต่างกัน ขอคู่คร่าวๆเลยว่าทำงานต่างกัน ก็คือ bi ทำงานทีละลูกนะครับ ขึ้นสตาร์ทรถเหยียบไปลูกหนึ่งทำงานลูกสองต่อเลย ส่วน twin ทำงานพร้อมกัน มันก็เลยแรงและรับประทานน้ำมันอร่อยมากนะครับ เบรกเป็น electronic brake booster หรือว่าเบรกไฟฟ้า ทำไมต้องเป็นเบรกไฟฟ้า เพราะว่าต้องทำงานควบคู่กับตัว electronic brake booster นะ ก็คือตัวที่ Adaptive Cruise Control นะก็คือว่าขับเองเบรกเองรักษาระยะห่างเอง พอเข้าใกล้วัตถุอะไรก็เบรกให้เองชะลอเองนู่นนั่น ก็เลยต้องใช้ระบบเบรกที่เป็นไฟฟ้า เพราะมีความเบรกที่เสถียรแล้วก็นุ่มนวลให้เราแบบขับแล้วเบรกไม่หัวทิ่มนั่นเองนะครับ ห้องเครื่องข้างหน้าสังเกตว่ามันจะโล่งมาก เพราะเป็นพัดลมไฟฟ้า พัดลมไฟฟ้าเนี่ยมันดียังไงดีตรงที่ว่าไม่ต้องใช้สายพานในการดึงกำลังจากเครื่องยนต์มาเพื่อมาปั่นพัดลมตัวนี้ทำให้เครื่องยนต์เนี่ยทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ ก็คือไม่โดนตัดทอนกำลังเพื่อมาปั่นตัวนี้นั่นเอง แบตเตอรี่แบตเตอรี่แบบ เอ จี เอ็ม นะครับ เป็นแบตเตอรี่ที่จ่ายไฟได้ลึกที่สุดในบรรดาแบตเตอรี่ และตัวนี้จะมีโครงกิจด้วย โครงกิจคือเวลาที่รถมีการเอียงไปออฟโรดน้ำข้างในเนี่ยจะไม่ไหลไปโดนวัสดุอื่นๆทำให้มันเกิดความเสียหาย ไดชาร์จหรืออัลเทอร์เนเตอร์ก็เป็นไดชาร์จที่ใหญ่โคตรๆเลย สองร้อยห้าสิบ นะ ใหญ่มาก ใหญ่ที่สุดในบรรดารถที่เป็นรถแบบ ขายในบ้านเราเลยนะครับ Ford ให้มาใหญ่มากพร้อมกับฝาเครื่องเป็นโฟมแบบนี้เวลาเอามือจิ้มเข้าไปเนี่ยนะครับมันจะบุ๋มๆอย่างนี้นะครับทำให้เวลาเราขับขี่เสียงเครื่องจะไม่ดังเข้าไปในห้องโดยสารไม่มีเสียงก็ก็แก๊กเข้าไปแต่หนูชอบนะครับหนูชอบไปแทะนะตรงนี้ต้องระวังกันนิดนึงสตาร์ททุกทุกทุกอาทิตย์ละสองครั้งก็ยังดีนะครับ สตาร์ทผ่านมือถือได้นะครับสามารถสตาร์ทผ่านมือถือได้เลยนะครับ เรามาดูคันนี้กันหน่อยนะครับคันนี้เป็นของพี่มนัสนะครับพี่มนัสเป็นเสี่ยเมืองแปดริ้วนะครับแกชอบขาวๆ clean clean เรียบเรียบคันนี้เน้นเรียบเรียบแต่เยอะอย่างแรกคือกันชนหน้าเป็นตัว Hamer ตัวนี้เรดาร์เราใส่ให้ตรงนี้เรียบร้อยนะครับเรดาร์อยู่ตรงนี้เลยขับเองเบรกเองรักษาระยะห่างเองเรดาร์มันดีไงรู้ป่ะ ผมไปส่งรถเชียงใหม่นะช่วงมีหมอกลงจัดหรือฝนตกแรงๆนะครับ เรามองไม่เห็นทางเราเปิดระบบเรดาร์ใช้เลยนะครับ ทำให้เราเนี่ยขับขี่มีรถมีอะไรอยู่ข้างหน้ามันชะลอให้เองนะมันเบรกให้เองจนถึงจุดหยุดนิ่งด้วยนะฟอร์ดนะนะครับตัวลากมีให้อยู่เหมือนเดิมเป็นตัวลากจูงแบบนี้ยังมีให้นะครับสามารถลากได้อะไรได้กล้องรอบคันยังมีอยู่แม้ที่เราจะเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นของตัว Raptor ไปแล้วก็ตามนะครับเวลาผมเปิดไฟเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะเวลาเปิดไฟปุ๊บอย่างนี้เปิดประตู กระจังหน้านะครับก็ติดขึ้นมาแบบนี้เลยนะ เป็นสีขาว clean ๆแบบนี้คันนี้เพิ่มเงินอีก หมื่น บาทนะครับเป็นสีขาวมุกไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ C-Cam ขนาดใหญ่พร้อมตัวหลอด Bi-Matrix แอล อี ดี ไฟสูงไฟต่ำไฟมองข้างทางผมบอกเลยว่าตลอดชีวิตที่ผมขับรถมาในรถตลาดทั่วไปนะรถที่ไฟสว่างที่สุดสำหรับผม Fortuner นะครับ <laughs> แล้วพอผมมาเจอตัวนี้ผมบอกเลยว่า สว่างมาก Fortune ก็สว่างเหมือนกันแต่สิ่งที่มันเสียงที่ผมเคยใช้ก็คือมันจะแยงตาชาวบ้านไปหน่อย <laughs> นะครับแต่คันนี้ไฟมันฉลาดมันจะรถเรายกยกสูงขึ้นมันก็ต๊อปไฟลงให้เองนะถ้าไฟไฟสูงอัตโนมัติด้วยเวลาไม่มีรถอยู่ข้างหน้าก็ไฟสูงให้เองเวลาที่มีรถสวนมาก็ตกไฟต่ำให้เองนะครับเลี้ยวโค้งไฟตรงนี้ก็ติดขึ้นมาสว่างมโหฬารเลยมองอะไรก็ง่ายนะครับ มาถึงด้านข้างกันบ้างด้านข้างก็ใส่ซุ้มล้อแบบไม่มีหมุดเน้นเรียบๆซุ้มล้อมีหมุดให้เลือกกับไม่หมุดลูกค้าเลือกเป็นแบบไม่มีหมุดก็ดูสวยไปอีกแบบนะครับโช้คเปลี่ยนเป็น Profender ปรับแปดระดับนะครับ สามารถปรับเซ็ตโช้คได้ตามความต้องการของเราเลยนะแปดระดับ Profender พร้อมเปลี่ยนกันโคลงแล้วก็ตัวปีกนกปรับองศาใหม่ ปีกนกมีความสำคัญยังไงบ้างนะครับ ปีกนกเมื่อเราลดรถยกรถสูงขึ้นมาแล้วนะปีกนกแดงๆอ่ะเราต้องเปลี่ยนนะนะครับเพราะว่าเพื่อให้องศาเนี่ย มัน มันเกาะกันได้ดีอะทำให้รถมันแบบว่าขี่ไปแล้วศูนย์ไม่เสียยางไม่กินนะครับแล้วก็ รองรับ ความแข็งแรงด้วยอนาคตมันจะจะขาดนะเพราะว่าเราเปลี่ยนล้อที่มันมีขนาดที่มันใหญ่ขึ้นนั่นเองล้อตัวนี้เป็นขอบยี่สิบนะครับมาพร้อมยางขนาดสามสิบสามนิ้วนะครับคูณ สิบสองจุดห้าศูนย์ ถือว่าใหญ่โคตรๆเลยนะครับตัวนี้ เป็นไงล้นออกมานิดนึงนะครับแต่ยางนี้ผมใส่ให้เนี่ยนะครับบอกเลยว่าไม่เสียงดังนะไม่เสียงดังเงียบมากนะครับขับใช้งานได้ปกติเลยบันไดข้างผมเปลี่ยนเป็นบันไดข้างแบบตัว Hamer ให้ลูกค้านะครับนี่เป็นบันไดข้าง Hamer พร้อมที่กันลื่นตัวนี้นะครับ Hamer Shadow สวยมากนะครับ Hammer Shadow นะ ด้านบนเราพ่นสีให้ใหม่เป็นสีดำสวยไหมครับ พ่นสีดำเพื่อให้มันเป็นโทนขาวดำปกติมันไม่ใช่สีนี้ รวมทั้งถึงตัว sport bar ก็พ่นเป็นสีดำแบบนี้ ตัว Next Gen Wildtrak เนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะนะครับเป็นดิสเบรกสี่ล้อโช้คอยู่นอกแชสซีนะครับเป็นแบรนด์เดียวที่โช้คอยู่นอกแชสซีนะครับทำให้การขี่เนี่ยมีความมั่นคงแล้วก็นุ่มนวลด้วยนะครับเกาะถนนได้ดีที่สุดและในบรรดากระบะที่ผมขับมานะ ตัว Wildtrak เนี่ยนะครับ มีได้สี่แหนบอ่าแหนบเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ แผ่นไม่ใช่ ห้า แผ่นเหมือน เอ็กซ์ แอล ที นะครับคือบรรทุกได้น้อยนะครับ แต่ว่าอย่างว่าแหละลูกค้าซื้อรถประเภทนี้ไป ก็คงไม่มีใครบรรทุกใช้งานจริงๆหรอกนะครับ ก็บรรทุกแบบว่าแค่แคมปิ้งขนข้าวสาร ขนอะไรเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดกลับวงกลับบ้านนะขนทุเรียนมากิน มาถึงด้านท้ายเราเปลี่ยนกันชนท้ายให้เรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าตัวนี้ยังอยู่เหมือนเดิม ตัวที่เหยียบขึ้นรถนะครับ ยังอยู่ให้เหมือนเดิมนะครับ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายที่เขียนว่า Blind Spot Mode Radar Blind Spot Mode ก็คือมันจะส่องสัญญาณไปที่กระจกมองข้างเวลามีรถมาในมุมอับนะครับที่เรามองไม่เห็น ส่วนเรดาร์ โคตรชอบนะครับทำงานคู่กับเซ็นเซอร์ เวลาเราถอยรถเข้าไปเนี่ยแล้วเราลืมเบรกนะครับรถรุ่นนี้มันจะเบรกให้เองด้วยนะครับสำหรับตัว Wildtrak ขับเคลื่อนสี่ล้อเบรกให้เอง คันนี้เป็นไงดูแปลกๆไหมเห็นครั้งแรก เพราะปกติทำแต่ฝาดำคันนี้เอาฝาขาวมาเลยนะครับเน้นทำฝาขาวนี่สีขาวมุกพร้อมตัวหนังสือ Ford โลโก้เด่นชัดแบบนี้นะครับทำให้รถมันดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายแบบเบาๆเลย ยกเบาๆนะครับ รวมถึงตัวนี้ด้วยเนี่ย บางทีอาจจะเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นก็หาอะไรมาเสียบไว้ข้างในนะสองข้างไม่ให้สองข้างแล้วก็อาจจะเข็นมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปข้างบนได้เลยนะครับ ตัวชาร์จฟงชาร์จไฟก็มีให้หมดที่อยู่ด้านหลัง มาถึงด้านหลังรถกันบ้าง ด้านหลังรถก็จะมีที่ชาร์จไฟให้ด้วยสำหรับตัว Next Gen Wildtrak นะครับ เบาะอะไรก็นั่งสบายนะ เพราะว่ารถมันแบบ มันใหญ่นะครับ เห็นไหมมีที่ปรับแอร์ให้นะครับ ปรับแอร์ช่องชาร์จไฟเนี่ยรองรับได้สูงสุด สี่ร้อย วัตต์นะครับ สองร้อยสามสิบ โวลต์เห็นปะ หม้อหุงข้าว ต้องเป็นหม้อหุงข้าวที่ไม่เกิน สี่ร้อย วัตต์นะนะครับ เอาหม้อหุงข้าว แต่ทำด้านหลังได้ไปทำด้านหลังได้นะครับ ตัวนี้ นี่ยก สอง นิ้วเวลาลงเป็นไง ก็ประมาณนี้นะครับ เวลาที่ลงยก สอง นิ้ว มาถึง ข้างฝั่งคนขับกันหน่อยนะครับ อ่ะก่อนที่เราเห็นเห็นป่ะ ข้างในจะมีไฟ ambient light นะครับ เราสามารถปิดได้ไฟสีฟ้าตรงขอบประตูประตูเนี่ย สามารถปิดได้เบาะหนังเป็นเบาะหนังที่มีเบาะไฟฟ้ามาให้คู่หน้าด้วยนะครับ นี่เดินหน้าถอยหลังปรับอะไรเงี้ย ปรับที่ดัดหลังเราได้นะครับ พอผมขึ้นมาบนรถ รู้ไหมว่าทำไม Ford Next Gen Ranger Wildtrak ถึงมีโหมดการขับขี่มาให้ เพราะว่า สตาร์ทเครื่องปุ๊บ พวงมาลัยเป็นไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย มันก็เลยเบานะครับ พอเบาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ก็จะมีโหมดให้เราเลือกนะครับ โหมดของรุ่นนี้เนี่ย ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ หน้าจอนะครับ อ่ะผมสามารถเลือกโหมดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยสามารถหมุนเอาหมุนเอานะ พอเราหมุนไปหมุนไปเนี่ยนะครับนี่ มันก็จะเลือกโหมดมาให้เรามีโหมดทั้งหมดนะ ผมเลือกเป็นโหมด slippery หรือโหมดการลื่นไถลขับ สี่ จะถูกเปลี่ยนมาให้เองอัตโนมัตินะครับสำหรับโหมดนี้เป็นไงดีไหมนะครับ แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือพวงมาลัยเนี่ยมันก็จะมีอาการที่หน่วงขึ้น นะมันจะคมคมขึ้นหน่วงหน่วงหนักหนักขึ้นสำหรับพวงมาลัยนะครับ คือการทำงานของโหมดเนี่ยมันควบคู่กับพวงมาลัยด้วย เปลี่ยนโหมดพวงมาลัยก็เปลี่ยนการฉีดจ่ายน้ำมันเบรกก็เปลี่ยนไปเพราะเป็นเบรกไฟฟ้านั่นเอง เรารู้ได้ไงเบรกไฟฟ้าผมดับเครื่องนะดับเครื่องปุ๊บถ้าเป็นเบรกทั่วไปเนี่ยเราเหยียบไปยังไงก็แล้วแต่มันจะคาตีนมันจะแข็งคาตีนถูกไหมแต่ถ้าเป็นเบรกไฟฟ้าเนี่ยมันเหยียบไปอย่างเงี้ยนะครับมันก็ไม่มีวันแบบน้ำมันเต็มอ่ะเพราะยังไม่ได้ทำงานนั่นเองนะครับ หน้าจอนะครับสามารถปรับ แอร์ปรับอะไรได้ แยกแอร์ได้นะฝั่งนี้ ยี่สิบเจ็ด องศา ฝั่งนี้ ยี่สิบสอง องศา เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto รวมทั้งมีที่ชาร์จ ชาร์จตรงนี้ด้วยนะครับ มีที่ชาร์จ ชาร์จโทรศัพท์ อ่ารวมถึงเกียร์สามารถเข้าเป็นเกียร์ธรรมดาได้ บวกลบตรงนี้นะ มีเกียร์ M มีเกียร์อะไรเงี้ยนะครับ โหมดเป็นนี่ตัวเบรกไฟฟ้านะครับ มีออโต้โฮด้วย อยู่เกียร์ D ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์เลยนะครับ ตัวนี้สามารถเลือกออฟโรดได้เห็นปะเรากดเข้าไปเห็นไหมครับ ขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ดูเลนดูอะไรเงี้ยเห็นไหมเนี่ยหมุนซ้ายขวาก็ตามเลนเลยนะครับ มี lane keep มีตัวนี่เห็นไหมนี่ diff lock หลังนะครับ ล็อกไฟฟ้า โหมดลงเหวมีให้นะครับ ตรงนี้ผมเรียกโหมดลงเหวนะมันต้องใช้เป็นเหวจริงๆนะครับ พวงมาลัยก็มี Adaptive Cruise Control รักษาระยะห่าง ให้เองทำงานง่ายครับ วิ่ง ร้อยยี่สิบ กดปุ่มเลยไปตึ้มนะเลือกรักษาระยะห่างได้เลยนะ ล็อกพวงมาลัยให้อยู่ในเลนได้ ถ้าเราออกนอกเลนมันก็ดึงกลับมาให้เองโคตรดีเลยนะนะครับ ตัวนี้ ปรับเข้าหาตัวได้อีกสำหรับคนที่แบบแขนสั้นนะครับ ดึงเข้ามาอีกให้มันขับสบายๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งจะบอกว่า ตัวนี้จะไม่มีการปรับระดับไฟสูงต่ำตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่านะครับตัวนี้เป็นไฟอัจฉริยะไงนะครับ มันปรับให้เองนะครับ ไม่ต้องมานั่งปรับอะไรกันแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบสำหรับตัว Next Gen ทุกรุ่นหรือของ Ford เบาะค่อนข้างใหญ่ เวลาที่นั่งสังเกตว่าข้อพับเราจะติดตรงนี้พอดี พอติดตรงนี้เราขี่รถทางไกลมันไม่เมื่อยนะนะครับ ถ้ารุ่นไหนเบาะสั้นๆนะมันขี่แล้วมันจะเมื่อยนะครับนะมันจะแบบไม่ได้ติดตรงตรงนี้นะครับอ่ะนะครับโอเค วันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวไปเพียงเท่านี้นะครับ ลูกค้าในสนใจนะครับ ก็ติดต่อผมได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับ อย่าลืมกดเข้าไปดู Facebook ผมก็มีนะ Facebook ชื่อ Max Car หนึ่งหกแปด TikTok ก็ Max Car หนึ่งหกแปด เข้าไปดูได้สำหรับนี้ลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ